พระเดชพระคุณหลวงตานะครับกำลังจะปลูกต้นจันผานะครับ เด้อนะครับ ปลูกต้นจันผาไว้ที่อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อแห่งนี้นะครับ พระอาจารย์มาสมใจนะครับส่งให้นะครับพระอาจารย์มาธรวัฒน์นำปุ๋ยมานะครับ เป็นฟางนะครับเพื่อมาเป็นปุ๋ยให้มันงดงามนะครับ ไม่รู้จะงามหรือเปล่านะครับนี่ โอ้ เด้อนะครับกำลังช่วยกันปลูกต้นเมื่อวานนี้นะครับไม่ได้มานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาปลูกพร้อมด้วย คณะช่างนะครับต้นจันผานี่นะครับ อาจารย์พระครูบดิกาหนูเพียรนะครับพร้อมคณะนะครับได้ทำการ กล้าไว้นะครับ มันโตขึ้นมานะครับ ก็เลยได้มาปลูกตรงนี้นะครับ หากมันครับที่ครับ หากเงี้ย โอ้คนละเรื่องกันเนาะนี่เนาะ ใส่บักจกเนาะนี่เนาะ สงสัยจะเคยทำนามาก่อนนะครับพระอาจารย์มาสมใจนี่นะครับ คล่องแคล่วเหลือเกินนะครับ
เอาผ้าบ่ครับ
บ่แม่นสิย่องผิดแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ เด้อนะครับ ระวังปลายมันเด้อครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับกำลัง ปลูกต้นจันผานะครับเมื่อวานนี้ปลูกไว้เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ <laughs> ไม่ได้มานะครับเมื่อวานไม่ได้มานะครับเพิ่งจะมาวันนี้นะครับ กล้องไม่ได้มานะครับ ได้ยินเสียงฟ้าแล้วไม่กล้ามานะครับ อาจารย์ มหาสมใจปัญญาทีโปนะครับอาจารย์มหาธนวัฒน์จารุวโนนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ปริญญาธรรม5ประโยครูปหนึ่งนะครับรูปหนึ่งปริญญาธรรม7ประโยคนะครับ โอ้จะขึ้นหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ <laughs> กับผมมาทำภาพนี้มือร้อนนะครับปลูกอะไรไม่ขึ้นนะครับ เด้อนะครับวันข้างหน้าผ่านไปนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาจะได้ มาชมนะครับต้นจันผานะครับที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เห็นที่ปลูกไว้ข้างอุโบสถการเปรียญนะงามนะครับ งามทุกต้นนะครับ สังเกตดู แตกกิ่งก้านสาขางดงามเลยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาต้องการปลูกไว้ตรงนี้นะครับ อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตขยับมาใกล้ๆนะครับ เพื่อจะได้เห็นป้ายและก็เห็นแบบแปลนของป้ายนะครับ อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่นะครับ ไกลๆนะครับ ได้ยินแต่เสียงคณะช่างนะครับ <laughs> นี่นะครับ กำลังปลูกด้วยกันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระอาจารย์มหาสมใจปัญญาทีโปนะครับ ทั้งภิกขุปาฏิโมกข์เป็นนักเทศน์ด้วยนะครับ พระอาจารย์มหาธนวัฒน์จารุวัณโณนะครับ เปรียญธรรม 7 ประโยคนะครับ ภิกขุปาฏิโมกข์ด้วยนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ